สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ Ford Ranger ค่ะ Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ขับ 4 bi-turbo ค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้า 213 ค่ะ แรงบิด 500 นิวตันเมตรค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเก่งพามาชมเลยนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงเลย ตัวนี้เป็นสกูปนะคะ ทรงเตี้ยมาในสี two-tone นะคะ เป็นสีเทาเหมือนกับตัวรถและตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะเป็นชุดแต่งนะคะ F150 Spider ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลย พร้อมกับตัวฟอนต์ FORD แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 จุดค่ะ อันนี้เป็นแสงสีส้มนะคะ แล้วก็จุดเด่นของ F150 Spider ค่ะ ก็จะเป็นแสงสีขาวนะคะ เป็นไฟรูปตัว C แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กันชนหน้าหล่อๆแบบนี้เลย ในส่วนของ ด้านบนบ้างก็จะเป็นครอบไฟนะคะ เก่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างตัวรถก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ แบบไม่มีหมุดเนาะ 6 นิ้วค่ะ มากับชุดแต่ง F150 Spider ค่ะ ล้อบาง ล้อตัวนี้นะคะเป็นแม็กค่ะ ลาย วาเปอร์ จับคู่มากับยาง Hankook Dynapro AT2 ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สามารถเลือกลายแม็กและยางได้นะคะ ในส่วนของที่เพิ่มเติมด้านข้างตัวรถก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำด้านนะคะ เพื่อให้รถของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะ แล้วก็กันสาดเข้ารูป 4 ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ของแท้เลยนะคะ จากฟอร์ดเช่นเคยเลยค่ะ ความเข้มของฟิล์มเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คันนี้ติดบานหน้า 60 รอบคัน 80% ค่ะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ sport bar ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็น sport bar สีดำเงาแล้วตัดด้วยสีส้มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายรถนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นทรงปลายดาบหรือว่าต้องการเป็นทรงนี้ก็ได้ ในส่วนของกล้องนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องนะคะฝังอยู่ใต้โลโก้ด้วยนะคะ กล้องถอยหลัง ตัวท็อปสุดเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับขับ4นะคะ Wildtrak ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาดูด้านในนะคะ ภายในค่ะก็หรูหราแบบนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ เบาะนะคะเบาะก็จะเป็นหนังสีดำค่ะ แล้วก็ตัดด้วยลายใหม่คลิปส้มแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลย ในส่วนของพวงมาลัยและคอนโซลหน้านะคะ ก็ทำการหุ้มหนังนะคะหรูหราแบบนี้เลย พวงมาลัยก็เช่นเคย พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วมาพร้อมกับระบบ Sync 3 เมนูภาษาไทยนะคะ สามารถมีรองรับนะคะ ระบบ Navigator ด้วยนะคะ ระบบนำทาง แล้วก็โทรช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุ บอกเลยว่าครบจริงๆเลยนะคะสำหรับ คันนี้นะคะ ชอบแบบมีตัว roller shutter นะคะ ก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปดัดแปลงหรือไม่ต้องไปทำอะไรข้างนอกเลยนะคะ พร้อมใช้งานมาจากโรงงานเลย พิเศษของ Wildtrak จะมีแค่สีส้มสีเดียวนะคะ ราคาจะบวกเพิ่มมาอีก 10,000 บาทค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะ Wildtrak ขับสีตัวนี้ค่ะ ระบบความปลอดภัยและระบบต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงแน่นจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยนะคะถึง 6 ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวปรับนะคะ ไฟฟ้านะคะ คนขับสามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางด้วยกันค่ะ แล้วก็มีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรกค่ะ EBD นะคะ ระบบ ROM TCS ESP ค่ะ แล้วก็ระบบ Hill Launch Assist นะคะ แล้วก็ HDC นะคะ บอกเลยว่าครบจริงๆ เดี๋ยวเก่งขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ วันนี้ขอรีบพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้ขอตัวพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย